จ้อยเอ้ยจ้อยเอ้ย
โอ้จะรวดจริงเว้ย
จ้อยเอ้ย
<laughs>
โอ้ชนง่ายท้องซะมั่ง <laughs> ชนแม่ง่ายท้องซะมั่ง <laughs> หิวยัง หิวยัง ทีละไม้ทีละไม้ อ่ะโดดเอ้าเอาทำคน เอาเอาเอา เอา เอาเอา <laughs> นั่งลงนั่งลงนั่งลงยังไม่หมดยังไม่หมด
จอยนี่ยังมีอีกนะ เนี่ย
อย่าไป ดูกินแล้ววิ่งมาเรื่อยๆกินไม่เข้า
อืม
กินไม้ด้วยนะ
โอ้ เออเร็วจริงว่ะ
เร็ว ได้ยินเสียงมันคอยฟังเราอยู่ไงรู้เวลา
อืม อ้าวแล้วบ้านป้าเล็กเขาอยู่นี่เขาไม่ได้ให้กินเหรอ
โอ้ยเขาอยู่ที่นั่นมันล้างแล้ว
อืม
เขาป่วย
จอย
โน่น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 
นี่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 แล้ว โอ้โห
<laughs> โชว์โชว์
เก่งจริงๆอันนี้ใส่กระมังไว้นะ
โชว์โชว์ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันให้มันกินนั่นกัน นี่จะกินไม้ทำไมอะลูกเอาตีนเหยียบเอาสิ รูดเอา
เดี๋ยวไม้ทิ่มปากนะ
ไม่ทนหรอกมันเคี้ยวกินหมดนะจ้อย
โอ้โหดูนะ
หิวจะนอนคอย มาใหม่มามามา มาเร็วเร็ว
เดี๋ยวมันจำหน้าเราไม่ได้ต้องถอดแว่นกันนี่จอย
โน่นนี่นี่
นี่ อ้าว โอ
ไวจัด้เข้าอ่ะ
มึงจ้อยส้มชื่นจริงนะ
โอ้ยตอนเล็กๆยิ่งกว่านี้ทั้งเคยเห็น ต้องตูดมาแน่เป็นกระดูกเลยขึ้นสองข้างเนี่ย พร้อมพร้อม แล้วกลัวรถกลัวหน้าดูเลยเนี่ย ได้ยินเสียงเลยรถสิบล้อมันชอบบีบแกตรงโค้งนะมันพะว่าตลอดเลยตอนนี้มันยังพะว่าเลย
โอ้โห
กัดกินไม้
กินไม้อะ
ก็มันมีซ่องตัวพี่น้องน้องหรือพี่มันนะถูกรถเหยียบตรงนี้ไง แล้วมันกลัวเลย วัน รถเหยียบมันอะ รถเหยียบไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัวดำมันนะโอ้ยมันวิ่งเหรอวะวิ่งมาห้าฉันไม่เคยเห็นกันเลยนะวิ่งให้ฉันไปช่วย ฝนก็ตก มาเอามาเบนะไม่ต้องใส่กระมัง เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อันนี้นี่นี่นี่
นู่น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 ที่แม่
นี่ ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่ มามานี่มาลงมา
กินในทุ่งเลยเอากินในทุ่งเลย
นะ กินในทุ่ง
จอยอยู่ตรงนี้เอง วิ่งไม่คิดชีวิต
วิ่งไม่คิดเลย
โอ้จนหัวเราะไม่มีนะ
<laughs>
โอ้โห
ไวมาก
จะไม่รู้จะหัวเราะกับใคร
เรียกมาไหนก็วิ่งแบบ ไม่สนใครแล้วนะ
<laughs> จะลวดยังแพ้
ทีนี้ เพ ตาหายแฉะเลยเนี่ยวันนั้นมันตาแล้วมันร้องไห้นะตามันแดงหมดเลยนะฉันไม่ได้มาวันหนึ่งวันนั้นนะ
อร่อยเปล่า อร่อยไหม
หอบหอบเนี่ยนี่ลูกนี่นี่มา
อยู่นู้นนะกินให้หมดดิอันนี้เดี๋ยวเอาไปเพื่อ
มา
เอาไม่อันนี้เนี่ยโอ้โหดูแม่มึงทำเนี่ยใครจะไปซื้อ
โอ้ยนี่ก็เยอะแล้ว นี่ก็เยอะแล้ว
ไม่ขนาด เนี่ยกินไปให้ถูกมือ
ไม่กลัวแล้วเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้เลยอย่างนี้นะวิ่งนี่เลยถ้าเราเด้มือไปอย่างเงี้ยไม่เอาอะไรเลยวิ่งนี่ร้องด้วย
นึกว่ามันจะแปลกเคยเห็นแต่แกมาคนเดียว
ร้องวิ่งนี่เลยนะไม่เข้าใกล้เลย มากินลูกมามากินให้หมดเนี่ยมากินนี่ มากิน
นิดนึงก็เดือกก็เดือกหมด
เดี๋ยวไปกินน้ำไม่ได้ขึ้นไปดูน้ำมีป่ะ ถ้ามันหิวมันจะกินแต่น้ำ
น้ำในขวดใส่นี่ใส่กระมังให้มัน กระมังลวก
ไม่รู้หรอก
น้ำที่มันโยกขวดห้าไปแล้ว อ้าวจริงด้วย ขวดกระเด็นห้าไปแล้ว
ติดคอติดคอ
ขวดน้ำให้
เอ้า ไปไว้ที่ไหน
ในรถนั่นแหละ
โอ้ เคยไปวาง
ล่วงไปแล้ว ล่วงมีน้ำ
ไปไหมไปบ้านแล้วไม่ไปบ้านแล้วมากินมา
มีน้ำอยู่หน่อย
มากินแล้วไม่ไปบ้านแล้ว ไม่ไปบ้านแล้ว
เห็นมาทำอะไรยังดีนึกว่าจะมาอยู่ ปลูกโน่นปลูกนี่ปลูกนั่น
เขาไม่สบาย ผ่าตัดมา เนื้องอกที่ไหนเนื้อที่ปอด เนื้องอกที่ปอดไปผ่ามา ให้รัดไปค่ายข้องให้ทุกวัน
อันนี้ใครทำต่อตาโน่ไม่อยู่อ่ะ โอ้ยเนี่ย
ใกล้รัดเนี่ย เมื่อวานมาขึ้นน้ำหยดกันอยู่เสร็จหรือยังมันไปกรุงเทพอีกแล้ว ใครหรือใครทำอะไรอยู่งุยงุยใช่ไหม ใช่คนไหมเนี่ย ใช่ไหม คนหรือ
ที่ไหน